สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะให้ดูเหรียญ หลวงปู่ มั่นนะครับ ที่ลูกศิษย์สร้างนะครับ ตามตะเข็บชายแดนนะปี19ให้ดูสภาพเหรียญนะครับ ว่าเหรียญเก่าเหรียญใหม่ กับเหรียญหลวงปู่ทิมครับผม ว่าอันไหนเก่าใหม่กว่ากันครับ ช่วงนั้น ช่องบกนะครับผมที่ กิ่งอำเภอนาจรวยกิ่งอำเภอน้ำยืนนะครับผมที่ผลักดันเขมรแดง เวียดนามครับผมเป็นสงคราม ที่ลุกล้ำเข้ามานะ ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นเล็งเห็น ว่า ชาวบ้านไม่ปลอดภัยและก็ทหาร ก็เลย ออกเหรียญนี้มาครับอันนี้เป็นเหรียญมีพุทธคุณนะครับผม เหรียญหลวงปู่มั่นนะครับ หลวงปู่ฝั้นปลุกเสกนะ ลูกศิษย์สาย กรรมฐานของหลวงปู่มั่นนะ ปลุกเสกทุกองค์นะครับผม อธิษฐานจิตนะ การที่ดูเหรียญบอกว่า แม่ปั๊มนะครับผมมันจะมีแม่ปั๊มตัวผู้กับตัวเมียนะครับเขาปั๊มลงมาใช่ไหมแต่ก็ตัดขอบเหรียญ ไม่ใช่ว่าเหรียญเบอร์มันจะเก๊ไปนะครับผม ดูตรงห่วงนะ ตรงห่วงอย่างเงี้ยอันนี้เหรียญไม่ปลอมนะครับอันนี้ได้มาจาก คนที่เขาเป็นทหารนะ ได้แจกมา ผมเป็นลูกหลานเขานี่แหละครับ นะครับผม เนี่ย แต่เซียนบอกว่าเป็นอย่างเงี้ยเก๊ สมัยก่อนในเทคโนโลยีมันไม่ได้ทันสมัยมากมายนะครับ มันมีรอยปิ้นตรงหูใช่ไหม อันนี้ปิ้นการตัดขอบเหรียญนะครับ เพราะว่าแรงกระแทกของแม่ปั๊มใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเซียนบอกว่าเก๊เป็นปิ้นอย่างนี้เก๊มันไม่ใช่นะครับเพราะว่า ถ้าเป็นทุกวันนี้อาจจะใช่เหรียญทุกวันนี้นะแต่ อันนี้เหรียญไม่มีราคานะครับ แต่พุทธคุณไม่ต้องพูดถึงครับกันกระสุนได้นะ มีประสบการณ์เยอะ คนเฒ่าคนแก่ที่เขาเคยแฝนอันนี้ไปสู้รบผลักดันพวกเขมรแดงนะครับผม เราประสบการณ์มา แต่ใครมีนะครับผมเหรียญนี้ ไม่มีราคานะครับ ไม่มีใครตั้งราคานะครับผมแต่ประเมินค่าไม่ได้นะ หลวงปู่ฝั้นอธิษฐานจิตนะครับ สายหลวงปู่มั่นนะครับผมลูกศิษย์ท่าน นี่นะครับที่แกเอาคอมาจากคอเขา แกเป็นทหารเก่า ทหารอาสาครับผม เขาเรียกว่าทหารพรานนั่นแหละ กองหน้าผลักดันในช่องบกนะครับผม นี่รอยสึกรอยแฝนสมัยก่อนเขาแฝนเขาจะใส่สายลมนะ เขาไม่มีที่มันจะมีกรอบนะครับ ปี19เห็นไหมรอยหูเขาแม่พิมพ์เดียวกันนะแต่คนละอย่างเขาจะเบอร์อยู่นะ มีรอยปิ้นอยู่ มันไม่ปลอมนะครับถ้าใครบอกว่าเหรียญมีเหมือนถอดแกะอย่างเงี้ยไปตีเหรียญที่เขาแท้เขาไปเป็นปลอมโอ้โห เซียน ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะ จะเป็นเซียนนะมั้งไอเซียนคนนั้นน่ะ ตีขอบ ตีว่าตรงหัวเหรียญมีเนี่ย แกะ อย่างเงี้ย มีรอยปิ้นออกมาอย่างเงี้ย ครับผม ดูสีครับผมดูเหรียญหลวงปู่ทิมครับปี18อันนี้สร้างก่อนปี18นะดูสภาพสี สภาพทองแดงเนื้อทองแดงครับผม ใครบอกปลอมเนี่ยผมเถียงตายอ่ะเนี่ย ครับนี่ยังไง สภาพเหรียญเขาพื้นเหรียญ แท้องค์พระนะครับผม แท้องค์พระแท้องค์พระ ทองแดงเลยครับลึกคมชัดลึกเลยลึก ไม่เบลอนะลึกมากเลยนะครับ ขอบเหรียญเนี่ยขอบในขอบนอก ครับสวัสดีครับ